สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Art รถซิ่งครับ วันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยนะครับ ผมมี Mercedes-Benz E220 CDI คันนี้เป็นปี 2005 ครับ ฝาดำ Minor Change ครับ ที่สำคัญภายในดำด้วยครับ ผมขายถูกสุดในตลาดด้วยนะครับคันนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ Mercedes-Benz E220 CDI ปี 2005 คันนี้ครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ผมบอกเลยว่าภายในดำนี่หายากมากๆครับ ยังไม่พอครับ ผมขายถูกสุดในตลาดเลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนี่คือดีมากๆครับ แต่ภายนอกอาจจะมีตำหนินิดหน่อย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวรถนะครับเป็นสีดำนะครับ เงาเงาวิงวิงแบบนี้เลยครับ สวยงามนะครับ ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ เป็นไฟ 4 ดวงครับ ลูกแก้วโคมใสๆแบบนี้เลยครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมดาวลอยครับ เงาเงาครับผม ถัดลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะครับ สวยงามครับ ร่องรอยของสีอาจจะมีการใช้งานบ้างนะครับ ภายนอกนี่อยู่ประมาณ 85% ครับ แต่ภายในนี่คือเต็มร้อยครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็เป็นสีดำแบบนี้เลยครับ สวยงามครับ ด้านข้างนี่คือลายริ้วรอยเลยนะครับ ล้อแม็กครับ เป็นล้อแม็กขอบ 16 ครับ ลาย 11 ก้านของเบนซ์เลยนะครับ ตัวล้อนี่คืออาจจะมีร่องรอยของการใช้งานไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมไม่มีปัญหาต่อการขับขี่แน่นอนครับ ช่วงล่างนี่คือโอเคเลยครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นเล่น trim ด้วยโครเมียมแบบนี้เลยครับ พร้อมโลโก้อวองการ์ดครับ บอกถึงความสปอร์ตนะฮะ เพราะภายในดำครับผม กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวให้นะครับ คันนี้ได้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับ ไม่มีล้อแน่นอนครับ ดูครับ ด้านข้างสวยงามแบบนี้เลยครับ โครเมียมนี่คือเขาจะเล่นตั้งแต่ด้านข้างมาจนด้านหลังเลยนะครับ กันชนด้านหลังก็จะติดไฟสะท้อนแสงมาให้ด้วยครับ ขับกลางคืนนี่คือปลอดภัยแน่นอนฮะ ด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับโลโก้ cdi โลโก้ Benz แล้วก็โลโก้ E220 นะครับ โลโก้อยู่ครบครับผม ผมให้ดูตำหนินิดนึงนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ภายในดำเครื่องฝาดำแล้วราคาถูกสุดแน่นอนครับ เอาไปคุ้มครับ ใช้งานอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมาเปิดท้ายกันนะครับ นี่ครับ ท้ายคลาสซีก็ใหญ่โตแบบนี้เลยนะครับ สวยงามครับผม ดูครับ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงพร้อมนะครับ แบตผมเพิ่งเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับ เอาไปวิ่งกันอีกยาวๆครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันเลยดีกว่าครับผม นี่นะครับดูภายในของตัวรถครับ สวยงามนะครับ เดิมจากโรงงานแบบนี้เลยครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ดูครับพวงมาลัยก็ดำสนิทเลยครับ ตัดด้วยทิมลายไม้ครับ ข้างประตูก็สีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยครับ ตัดด้วยทิมลายไม้ครับ เบาะเป็นปรับแบบไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ จดจำ Memory Seat ได้ถึง 3 ตำแหน่งครับผม ดูนะครับ ตัวรถสวยงามครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เพจ Mercedes-Benz ยังอยู่ครบนะครับ ถือว่าตัวรถนี่ค่อนข้างสวยงามเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ในตัวรถของ Mercedes-Benz E220 Diesel แล้วนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบน้ำเต้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ตัวรถนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 170,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ รถปี 2005 เลขไมล์170,000นี่คือสบายๆเลยครับ รถค่อนข้างดูแลรักษาดีมากครับ เครื่องเกียร์วิ่งดีมากๆ เดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางกันก่อนเลยครับ สวยงามครับ สีดำสนิทครับ ช่องแอร์พลาสติกไม่มีหักนะครับ ปุ่มกดได้ทุกปุ่มครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของวิทยุครับ คันนี้เจ้าของเก่าเขาทำเป็นแบบสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ได้ด้วยนะครับ จากโทรศัพท์มือถือเลย เป็นวิทยุของ Pioneer นะครับ สวยงามครับ ถัดลงมาก็จะเป็นระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ระบบ ESP ครับ ระบบทิ้งหัวหมอนครับ ไฟฉุกเฉินครับ ปุ่มล็อกรถ ปุ่มปิดล็อกรถครับ แล้วก็ปุ่มม่านหลังครับ แล้วถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ ช่องเขี่ยบุหรี่แล้วก็ที่จุดบุหรี่นะครับ สามารถเสียบปลั๊ก power outlet ได้นะครับ อันนี้ผมแถมให้ไปด้วยเลย เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมดครับ W กับ S นะครับ รับรองครับ เกียร์นี่คือลื่นๆนะครับ วิ่งครบทุกเกียร์แน่นอนครับ ถุงเกียร์อันนี้ผมสั่งให้ใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดูครับ trim ลายไม้เขาสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนครับ ก็เป็นสีดำสนิทแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันต่อเลยครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านครับ เป็น multifunction 2ฝั่งครับ เป็นพวงมาลัยดำครับ ไม่มีรอยแตกหักถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ พวงมาลัยนี่คือเนียนกริบเลยครับ สวยงามครับ มาพร้อมก้าน cruise control ให้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยปรับแบบไฟฟ้า ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเบาะกันอีกทีครับ เบาะฝั่งคนนั่งนี่คือโอเคมากนะครับไร้ริ้วรอยครับ หนังยังตึงเป๊ะอยู่เลยครับ แน่นๆครับ ฝั่งคนขับก็ด้วยนะครับ นี่ครับผมให้ดูครับ นี่ครับหนังไม่มียวบนะครับ ดูเลยครับ เบลต์ดำสนิทครับเบาะดำสนิทครับคือเจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาค่อนข้างดีมากๆจริงๆครับและยังไม่พอนะครับคันนี้เขาติดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ของ70ไมล์นะครับแถมไปให้ด้วยเลยครับ เอาไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังตัวรถกันต่อเลยดีกว่าครับ นี่นะครับด้านหลังตัวรถของ Mercedes-Benz Class E ครับภายในเขาก็จะสีดำแบบนี้เลยครับ เบาะนี่คือตึงเป๊ะครับสวยเนียนมากครับเบลต์ดำเดิมสนิทครับแทบไม่เคยใช้งานเลยครับด้านหลังแล้วก็มาพร้อมกับพรม Mercedes-Benz ให้ด้วยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับและส่วนของช่องแอร์นะครับกรอบพลาสติกนี่คือยังโอเคมากๆนะครับแอร์ซ้ายขวาปรับอิสระได้เลยครับ มาพร้อมกับนี่ครับ power outlet อีก 12 โวลต์ครับสามารถชาร์จแบตข้างหลังได้ครับและที่สำคัญครับ นี่ ด้านหลัง เขามีที่เท้าแขนให้นะครับมาพร้อมกับ ที่วางแก้วครับแล้วก็ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะ ถือว่าสวยงามจริงๆครับ บนเพดานครับ ดูครับ เนียนกริบครับสวยงามไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับหนังเพดานยังตึงเป๊ะอยู่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 เทอร์โบครับเป็นเครื่องฝาดำครับ Minor Change แล้วพัฒนามาจากฝาขาวครับผมห้องเครื่องนี่คือสวยงามมากเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าตัวรถนี่คือไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% ครับแผ่นกันความร้อนยังสวยงามอยู่เลยนะครับถือว่าใครได้ไปคุ้มนะครับเครื่องเกียร์ดีมากๆครับคันนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่160กว่าม้าเลยนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 16-17 กิโลลิตรทำได้เลยนะครับไม่กินน้ำมันแน่นอนครับเครื่องดีเซลเอาไปเลยครับฝาดำผมบอกเลยครับว่าขายถูกสุดในตลาดแน่นอนฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปขับกันให้ดูดีกว่าว่าการขับขี่มันจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ เอาละครับแล้วเดี๋ยวผมพามาดูการขับขี่กันดีกว่าว่า e220 cdi คันนี้มันจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ ออกตัวได้ดีเลยครับ ผมลืมบอกอย่างนึงนะครับคันนี้เขาได้ทำแหลกของเรื่องช่วงล่างมาใหม่ครับนี่ครับพวงมาลัยก็จะไวมาก ขับง่ายมากๆครับ ซ้ายขวานี่คือสบายเลย รถค่อนข้างขับดีมากนะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา ลองเลยครับ 60 แล้วครับ 80 ครับ 100 แล้วนะครับ โอ้ อัตราการตอบสนองนี่คือว่องไวมากครับ เกียร์เปลี่ยนครบลื่นๆเลยนะครับ โอ้รถขับดีมากครับ พวงมาลัยเขาจะไม่หนักจนเกินไปนะครับ ขับขี่ง่ายครับ และอย่างที่ผมบอกเลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของดีเซลครับอยู่ที่ประมาณ 16-17 กิโลลิตร สบายๆเลยครับ เติมน้ำมันไปนี่คือลืมเลยนะครับ ระบบเบรกก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ คันนี้เป็น e diesel เบาะเขาค่อนข้างจะนั่งสบายมากๆเลยครับ โอบหัวไหล่ดีมากครับ และยิ่งข้างหลังนี่คือนั่งสบายจัดเลยนะฮะ นะครับ วงเลี้ยวโอเคเลยครับ เอาละครับ เรามาทดลองความเร็วกันอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้เกียร์เปลี่ยนค่อนข้างลื่นมากเลยครับ รอยต่อของเกียร์นี่คือไม่มีสะดุดเลยฮะ เดี๋ยวผมใช้ความเร็วอีกรอบนึงนะครับ ไป ดูครับหักขวาพวงมาลัยนี่คือนิ่มๆเลยครับ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเลยครับ โอ้โห 2.2 เทอร์โบนี่คือรถแรงมากครับ แรงไม่พอประหยัดด้วยครับ ตะกี้ขึ้น 120 คือแป๊บเดียวเองนะครับ รถอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ผมลองความเร็วได้แค่ระยะสั้นๆนะครับ ราคาเดี๋ยวเราไปฟังตอนจบนะครับ การันตีครับ ขายถูกสุดในตลาดแน่นอนครับ ปี 2005 Minor Change ฝาดำนะครับ ภายในดำด้วยครับ หายากครับผม จังหวะในการเปลี่ยนเลนนี่คือค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับ เบนซ์นี่คือเขาทำช่วงล่างมาค่อนข้างดีมากอยู่แล้วครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นการขับขี่ให้ FC หลาย ๆ ท่านได้ชมกันนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากครับคันนี้ เอาไปใช้งานกันยาว ๆ เลยครับ ไมล์เพียง170,000เท่านั้นครับ รถปี 2005 ไปครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปฟังราคากันดีกว่าครับผม ไปเลยครับ หลังจากที่ขับขี่มานะครับ ผมบอกเลยว่าขับขี่ดีมากๆครับ เครื่องขับดีครับ เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับ เอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆเลยนะครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียวได้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับ คันนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไว้เลย ขายถูกสุดในตลาดแน่นอนครับ รถเบนซ์ดีเซล e220 cdi ปี 2005 คันนี้ครับ ผมขอขายอยู่ที่ 360,000 เท่านั้นนะครับ เอาเลขกลมๆ สวยๆ ไปเลยครับ 360,000 นี่คือสภาพแบบนี้เลยนะครับ ข้างหลังผมไม่ได้เก็บงานให้นะครับ ราคานี้ถูกสุดในตลาดแน่นอนแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ขับดีมากครับ ภายในดำครับ เบาะดำพวงมาลัยดำครับ คอนโซลดำ ตัดด้วย trim ลายไม้ สวยงามครับ หายากจริง ๆ ครับ กับราคา 360,000 ราคานี้ครับ ผมส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถโทรหาผมหรือ add ไลน์อาร์รถซิ่งมาได้เลยนะครับ ในส่วนของทะเบียนนี้นะครับ ผมไม่ได้ให้นะครับ เจ้าของเก่าเขาขอคืนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ รถผมครับ โอนได้100%แน่นอนครับ การันตีครับ รถถูกกฎหมายแน่นอน โอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนที่สำคัญพร้อมมีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากเจ้า Mercedes-Benz E220 CDI ปี 2005 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ